มาถึงสกู๊ปแรกนะครับเป็นสกู๊ปแรกของ เวลาใกล้สิ้นปีแบบนี้ ซึ่งเป็นการส่งท้ายปีแบบมีแต่ข่าวดีนะครับ ว่ากันด้วยเรื่องของสองคู่ชูชื่นที่เพิ่งจะแต่งงานกันไปนะครับ มีคุณดอนธีรธาดา แล้วก็คู่ของคุณอ๋อมสกาวใจนะครับ ไปขยายพร้อมๆกันนะครับ ว่าที่มาที่ไปความรักของทั้งคู่นั้นเป็นยังไงบ้างครับ
วันคริสต์มาส 25 ธันวาคมที่ผ่านมา สงสัยจะเป็นฤกษ์ดีมงคลนะคะ เพราะว่าสองนักแสดงอย่างอ๋อมสกาวใจ ก็เข้าพิธีแต่งงานกับแฟนหนุ่มเออาทิตย์ ส่วนนักแสดงที่หายหน้าหายตาไปนานอย่างดอนธีรธาดา ก็ควงแฟนสาวทันตแพทย์ชาวเวียดนาม จัดงานช้าง100 ล้านค่ะ หลังจากที่คบหาดูใจกันนานถึง 12 ปีเต็มสำหรับคู่ของอ๋อมสกาวใจ และเออาทิตย์ศรีพาเพลิน แฟนหนุ่มนักธุรกิจ ทั้งคู่ก็ได้ฤกษ์จัดพิธีหมั้น และฉลองแต่งงานในวันที่ 25 ธันวาคม 2557 งานนี้ทั้งคู่ก็ได้ออกมาแถลงข่าวถึงงานครั้งนี้ด้วยว่า ตอนเช้าเป็นพิธีสวมแหวนรดน้ำสังไหว้ผู้ใหญ่ ตอนเย็นเป็นงานเลี้ยง เรื่องจดทะเบียนคงเป็นหลังปีใหม่ค่ะ โดยทั้งคู่เผยต่อว่าคบกัน 12 ปี และแต่งวันนี้ถือว่าเป็นวันฉลองคริสต์มาส ความรักของทั้งคู่นั้นเกิดจากการเป็นเพื่อนกันมาก่อน โดยอ๋อมประทับใจฝ่ายชายที่เป็นคนอบอุ่นนิสัยดีตลก ส่วนฝ่ายชายประทับใจฝ่ายหญิงเพราะเป็นคนสบายๆเป็นกันเอง บอกรู้ว่าใช่ตั้งแต่ปีที่ 2 ถึง 3 plan มีทายาทปีหน้า บอกเจ้าบ่าวอยากได้ลูกชายต้องปรึกษาคุณหมอ เพราะค่อนข้างมีลูกยาก ด้านสินสอดฝ่ายชายเรียกว่าเทหมดหน้าตักค่ะ มีเท่าไหร่ก็ให้หมด อุบบอกกระรัดแหวน ส่วน plan ฮันนีมูนแต่งเสร็จปุ๊บไปฝรั่งเศสกับสวิตเซอร์แลนด์เลย 9 วัน ส่วนจดทะเบียนหลังปีใหม่ และคำนำหน้า และนามสกุลสาวอ๋อมบอกยังคงใช้เหมือนเดิม ฝ่ายชายบอกไม่ซีเรียสเรื่องนี้ค่ะคำมั่นสัญญาก็คือจะดูแลกันตลอดไป ฟังแล้วตาร้อนเผาเลยค่ะ ส่วนอีกหนึ่งงานคืองานฉลองวิวาห์ส่งท้ายปีที่บรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นสดชื่นมื่นและโรแมนติกอีกงานหนึ่งก็ว่าได้ค่ะ สำหรับคู่ของหนุ่มดอนธีรธาดากับสาวชาวเวียดนาม ดร.มิมี่ลานีนูเวนล่าสุดทั้งคู่ก็ได้ควงกันออกมาเปิดเผยว่า ได้มีการจัดฉลองปาร์ตี้กันที่เกาะสมุยก่อนหน้านี้แล้วค่ะ ซึ่งได้เชิญเพื่อนสนิทและครอบครัวมามีความสุขด้วยกัน โดยตอนแรกทำท่าเหมือนฝนจะตก แต่ทางคุณแม่ได้มาปักต้นตะไคร้ให้ เลยทำให้ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดี ส่วนพิธีหมั้นและแห่ขันหมาก ในตอนเช้าตนไม่ชอบโอเวอร์ไร อยากจัดให้เล็กๆแต่คุณแม่ชอบแบบอลังการ ท่านเลยจัดการให้ทั้งหมด เพราะคิดหนักเรื่องต้องขี่ช้างค่ะ แต่พอถึงเวลาได้เห็นช้างสองเชือกก็ดูน่ารักมากเลยทำให้ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดี ส่วนสินสอดก็มีแหวนเพชร 7.2 กะรัต และเงินอีก 2 ล้านบาท โดยหลังจากนี้มี plan จะซื้อบ้านและร้านทำฟันใหม่ให้กับฝ่ายหญิง เพราะร้านนี้ที่ทำงานมันไกลจากที่พักมาก และตนก็ยังมีโปรเจกต์อีกหลายอย่างที่ต้องทำสำหรับเรื่องมีลูกยังไม่พร้อม เพราะว่าตอนนี้ทั้งคู่ต่างก็มีงานเยอะกันอยู่ค่ะ และยังอยากใช้ชีวิตคู่ด้วยกันก่อน ซึ่ง plan ฮันนีมูนก็ที่ปารีสฝรั่งเศส แต่ในช่วงปีใหม่นี้ก็จะพากันไปเวียดนามก่อนค่ะ ทางนี้ยังบอกว่ารู้สึกประทับใจที่ฝ่ายหญิงเป็นคนเก่ง และเข้าใจในสิ่งที่ตนต้องการ ไม่เคยสั่งห้าม โดยได้สัญญากันว่าจะทำอะไรด้วยกัน และตอนนี้คงใช้ชีวิตคู่อยู่ที่อเมริกา การที่จะกลับมาอยู่เมืองไทยถาวรคงจะยาก แต่ถ้ามีงานที่ต้องมาถ่ายที่เมืองไทยก็จะมาเป็นครั้งคราวมากกว่าค่ะ True Insider ขอแสดงความยินดีกันทั้งสองคู่ด้วยค่ะ
เห็นทั้งสองคู่นั้นสมหวังนะครับก็อดที่จะชื่นใจไปด้วยไม่ได้นะครับขอแสดงความยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่งนะครับจากใจของรายการ True Insider ครับผมเดี๋ยวแวะพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้าเราจะกลับมาว่ากันด้วยเรื่องของ10อันดับภาพยนตร์ไทยที่ทำรายได้ดีที่สุดสำหรับปีนี้สักครู่เดียวกับ True Insider ครับ